เคล็ดลับการสร้างคอนเทนต์เงินล้านนะคะ หลายคนมาเปิดเพจแล้วก็โพสต์คอนเทนต์ไปเยอะแล้ว บางคน 6 เดือนปีหนึ่งแล้ว แต่ว่าคอนเทนต์ก็ยังไม่ดังยังไม่ปัง แล้วก็ยังไม่มีคนมากดไลค์กดแชร์ หรือว่ามามีส่วนร่วมในโพสต์ของเรามากมายนักนะคะ วันนี้โค้ชเอาความลับมาบอกนะคะ จริงๆแล้วคอนเทนต์เนี่ยมันมีอยู่ 2 ประเภทนะคะ มีอยู่ 2 แบบก็คือแบบแรกเลยเนี่ยคือเป็นคอนเทนต์ในการดึงดูดคนเข้ามากดไลค์เพจ เข้ามากดแชร์ เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ คือเราให้คุณค่าเรามีการปฏิสัมพันธ์ คือคอนเทนต์อาจจะเขียนหรือว่าอาจจะพูดในลักษณะเชิงให้คนที่มาติดตามหรือว่าฐานแฟนเนี่ยมีส่วนร่วมนะคะ เป็นคำถามแล้วก็อยากจะให้มีปฏิสัมพันธ์กันนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นลักษณะการโพสต์แบบสร้างแรงบันดาลใจ เป็นคำคม โพสต์ไปแล้วทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่า มีความรู้สึกร่วมอยู่ด้วยนะคะ อยากจะแชร์ อยากจะคอมเมนต์ อยากจะ มีส่วนร่วมกับโพสต์ที่เราโพสต์ออกไปนะ ส่วนแบบที่2นะคะก็คือเป็นการทำคอนเทนต์เพื่อขายนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะขายตรงๆเลยนะคะ เป็นโพสต์ขายสินค้าอธิบายเกี่ยวกับ ตัวสินค้าหรือว่าบริการหรือว่าคอร์สนั้นๆ ไม่ก็จะเป็นการให้ความรู้ก่อนในช่วงต้น แล้วก็ขายกันตรงๆในช่วงท้ายของคลิปวิดีโอในช่วงท้ายของไลฟ์หรือว่าในช่วงท้ายของบทความนะคะ ก็ขายไปเลยค่ะ ขายตรงๆไปเลยนะคะว่า เรามีสินค้ามีบริการนี้หรือว่ามีคอร์สออนไลน์ มีบริการอะไรที่เราต้องการจะขายนะคะ ก็คือสื่อสารไปแบบตรงไปตรงมาเลยนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่มีส่วนลดเท่าไหร่สามารถโอนเงินได้ที่ไหน แล้วก็รับสินค้าได้ยังไงบ้างนะคะ 2 แบบ 2 ส่วนนะคะที่เราสามารถนำมาทำเป็นคอนเทนต์ในการดึงคนแล้วก็เป็นคอนเทนต์เพื่อขาย เพราะว่าเราเนี่ยทำเพจเปิดเพจขึ้นมาทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะคะว่า เพื่อขายสินค้า เพื่อขายบริการ เพื่อทำธุรกิจ ทุกคนที่ออกมาเปิดเพจ เพื่อที่จะสร้างตัวตน เพื่อที่จะสร้างแบรนด์ให้คนรู้จักให้คนจดจำเนี่ยเราออกมาทำธุรกิจอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะให้คืนกับลูกค้าก็คือ คอนเทนต์ที่เป็นความรู้คอนเทนต์ที่แก้ปัญหาให้กับลูกเพจ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้นที่ทุกคนจะต้องทำและทำให้คุณมีรายได้ก็คือ คอนเทนต์ที่โพสต์เพื่อขายนะคะ ในการทำคอนเทนต์ก็ต้องลงสัดส่วนให้ถูกต้องด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราโพสต์ขายมากเกินไปเนี่ยเราก็จะไม่มีคนติดตามนะคะ เราก็นึกถึงตัวเราอะว่าถ้าเกิดว่าเรา อยากจะไปติดตามเพจบางเพจเนี่ยแล้วก็โพสต์ขายโอ้โห 90% เลยให้ความรู้แค่ 10% เราอยากจะติดตามไหมนะคะสัดส่วนที่มาตรฐานที่ทำกันโดยทั่วๆไปเลยนะคะก็คือให้ความรู้ไปเลยค่ะ 80% เพื่อดึงคนเข้าเพจสร้างฐานแฟนนะคะฐานแฟนของเรานะคะก็ทักเข้ามาถามแล้วว่า สรุปแล้วเนี่ยคุณขายสินค้าอะไรเขาชื่นชอบแล้วก็อยากจะตอบแทนคุณบ้างนะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะคะสำหรับยุคออนไลน์นะคะทุกคนขึ้นมาบนออนไลน์ทั้งหมดเลยแต่ทำยังไงคุณจะแตกต่างจากตลาดคุณจะแตกต่างจากคนอื่นนะคะถ้าสนใจเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ออนไลน์นะคะก็สามารถที่จะทักกันเข้ามาได้เลยที่ LINE @โค้ชเอลิน่า หรือว่าติดตามทุกช่องทางนะคะที่ @elina.online สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ